ความคืบหน้ากลุ่มคนร้าย สาม คนใช้อาวุธปืนขนาด จุดสามแปด มม ยิงใส่นายวโรดม นิชรัตน์กุล อายุ ยี่สิบ ปี เมื่อช่วง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ที่ห้องเช่าเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับเจ็ด ซอยลมโชย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา โดยในวันนี้ทางชุดสืบสวนสภ.สะเดา ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ชุดสืบสวนภูธรภาคเก้า และชุดการข่าวตำรวจตระเวนชายแดน สี่สามเจ็ด ได้ส่วนที่กำลังเร่งติดตามความคืบหน้าของคดี และหาเบาะแสกลุ่มคนร้ายซึ่งวันนี้ได้ลงพื้นที่ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุ เส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้เป็นทางผ่าน แต่เนื่องจากกล้องวงจรปิดของทางเทศบาลตำบลสำนักขามไม่มีเซิร์ฟเวอร์ จึงไม่สามารถดูกล้องวงจรปิดได้ และส่วนกล้องวงจรปิดตามบ้านหรือโรงแรมบริเวณใกล้เคียงก็ไม่สามารถดูได้ เนื่องจากกล้องนั้นเสีย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่กำลังเร่งหาเบาะแสจากพยานแวดล้อม ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครเป็นผู้ก่อเหตุ เพราะคนเสียชีวิตไม่ใช่คนในพื้นที่ ในส่วนของคดีเหตุแรงจูงใจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใด ในส่วนของคดีเหตุแรงจูงใจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นการขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้านไปจำนำ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนทุกชุดจะเร่งสอบสวนติดตามผู้ที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้มาสอบสวน และยังไม่มีการออกหมายหรือเรียกใครมาสอบสวน